ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเอ ผจญภัยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดประจวบนะครับอำเภอหัวหินนะครับ ตอนนี้เราผ่านตัวเมืองเพชรมาแล้วนะครับ ผ่านตัวเมืองเพชรแล้วก็ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ชะอำนะครับ จะผ่านชะอำก่อนที่จะไปหัวหินนะครับ ก็อยู่ในระหว่างทางนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพักกันที่โรงแรม ฮิลตันหัวหินนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยมาพักที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองพักดูนะครับ เนื่องจากตอนนี้ได้อัปเกรดเป็น Gold Member ของที่นี่แล้วนะครับ จะลองดูนะครับว่าจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกไม่กี่โลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องผ่านชะอำก่อน ยังไงก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวจะหาที่เช็คอินก่อนนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นทางขวานี่นะครับ เห็นเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะครับ ก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสำรวจตอนตรงนี้ก่อนก่อนก่อนจะไปเช็คอินนะครับ ดูโรงแรมจะเงียบๆหน่อยนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เห็นสระว่ายน้ำไกลๆนะครับ แต่ว่ารู้สึกเขาเปลี่ยนเหมือนปิดไฟนะครับ เงียบๆหน่อยนะครับ เงียบๆหน่อย <coughs> อ๋อ ออกฟูลบิดออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินก่อนแล้วกันครับ ขอไปเช็คอินก่อน อ๋อ ร้านนี้มีลิฟต์ครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ สำหรับโรงแรมฮิลตันหัวหินนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เคาน์เตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ผมหา อ๋อ สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ เช็คอินครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่า เดี๋ยวไงผมขอตัวเช็คอินก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เข้ามาถึงห้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้อง type Junior นะครับ เป็น Junior Executive นะครับ จะเป็นสองเตียงให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นวิวทะเลไกลๆด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวขอดูหัวเตียง หัวเตียงก็มีปลั๊กให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาตรฐานเป็นห้องมาตรฐานของฮิลตันนะครับ เห็นเขาว่าห้องนี้เป็นห้อง renovate แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อยนะครับ ห้องน้ำอันนี้มีที่นั่งอยู่นะ ไว้วางของได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อ่า เข้าไปดูห้องน้ำห้องน้ำนะ ตรงนี้ก็ โอ้โห กว้างมากครับ นี่ครับแล้วก็ข้างล่างเป็นผ้านะครับ ผ้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับมี shower นะครับ โอเคนะครับก็คืนนี้จะพักห้องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะถ่ายวิวถ่ายอะไรให้ดูมีกิจกรรมก็จะถ่ายให้ดูต่อนะครับ ครับแล้วก็นี่จากโต๊ะทำงานนะครับก็มีออกไปนี่เป็นระเบียงนะครับมีที่นั่งเล่นนะครับเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็เห็นเป็นวิวทะเลครับเป็นวิวทะเลบางส่วนครับอ่าเห็นแล้วว่าตรงนี้จะเป็นวิวทะเลทุกห้องนะครับ ก็สูงใช้ได้นะครับโอเคนะครับวิวทั่วไปนะครับ ข้างหลังก็เป็นตัวเมืองครับก็ เป็นด้านหลังเป็นเขาน่าจะเป็นเขาตะเกียบหรือเปล่านะครับ เป็นวิวทะเลสวยงามครับแต่ไม่ได้อยู่ด้านหน้านะเป็น ocean ถ้าด้านหน้าจะเป็น ocean front นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปกิน ขับเล้าข้างบนนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรทานบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปว่ายน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางเดินลงนะครับชายหาดแล้วก็บิดนะครับเป็นประตูนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงนะครับ อ่าทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมดูก่อนโอเค เห็นทางออกทางนี้นะครับ นี่เป็นวิว นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวดูดีดูดูก่อนว่าสระลึกหรือเปล่า นี่นะครับ เราจะหาเตียงเตียงก่อนนะครับว่า อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับตรงนี้ตรงนี้น่าจะตื้นนะครับตรงนี้น่าจะตื้น เนี่ยสระว่ายน้ำสวยมากนะครับเห็นเห็นชายทะเลติดชายทะเลเลยนะครับ ก็ อ่า เนี่ยครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับสวยๆนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยว เขาเล่นน้ำเสร็จก็อาจจะไปขับเล้าต่อนะครับวันนี้เราจองแบบ junior suite ครับ มันจะมี club lounge ให้ด้วยนะครับเป็นทานฟรีนะครับ อ่าสนนราคาห้องไปเนี่ยเมื่อกี้หกพันหกร้อยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับตัวตึกนะครับถ่ายให้ดูนะครับโรงแรมฮิลตันนะครับ หัวหินนะครับปกติเคยพักแต่ที่อื่นนะครับ อ๋อมีสไลเดอร์เลยนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ โอเคครับ ก็พนักงานใจดีนะครับเอาผ้ามาให้สามผืนนะครับสำหรับเล่นนะครับ อ๋อรู้สึกจะเห็นมีขี่ม้าด้วยครับมีขี่ม้าริมทะเล ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาที่ชั้น เอ็ม นะครับตรงนี้เดี๋ยวดูกัน พอมองเห็นวิวข้างล่างนะครับ ตรงนี้เดินเข้ามาช่องกระจกเป็นชั้น เอ็ม ครับชั้น เอ็ม ก็คือเป็นคลับเรานะครับ
มันจะเป็นกุญแจแบบสองแบบนะคะ สีสีดำที่มีแถบนี่สำหรับ
ก็มีอาหารลายอาหารประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับคุกกี้ ถ้วยชา อาหารประมาณนี้นะครับ น้ำสลัดครับ นี่คืออะไรอ่ะมะกอกเขียวนะครับ ก็กินนัวๆไปนะครับ อ๋อ ก็อะไรอาหารไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอพอทาน ส่วนใหญ่เขาเน้นทานเป็นพวกแอลกอฮอล์นะครับที่นี่มีโซดาครับแล้วก็มีจะมีไวน์ค็อกเทลอะไรครับแต่ว่าพักหลังผมไม่ค่อยกินพวกแอลกอฮอล์เท่าไหร่เลยครับเลยไม่ค่อยได้สนใจนะ นี่น้ำอิน อินฟิวมะนาวครับ มีกาแฟให้นะครับ อ๋อนี่ชาป่ะ ไม่เป็นชาอ๋อกาแฟ เป็นเครื่องทำกาแฟให้นะครับ ก็บรรยากาศวิวก็ประมาณนี้ครับ มีขนมปังให้แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในเรานะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับไม่รู้ทานที่ไหนครับน่าจะทานบนเล้าได้อยู่นะ ครับบรรยากาศทั่วไปครับก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ ครับตอนนี้เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับเช็คเอาท์จากโรงแรมฮิลตันนะครับเนื่องจากว่าตื่นสายมากๆเลยนะครับอ่าลายอาหารเช้าไม่ได้ถ่ายนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่แล้วกันนะครับลายอาหารเช้า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ